ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ แม่พรสวิต2ตัวบนตรอง 05 72 92 05 72 92ฝากมา3คู่ ต่อมาเลยใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง 19 เด่นบน4ตัว ฝากมา5672 5672ฝากมา4ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางของ KK ฝากมาตัวเดียว9คู่56 75 902 3 5 9 7 9 7 5 9 0 9 5ชุดเบิ้ล3377ต่อมาครับใบนี้ครับก็ยังเป็นแนวทางของ แม่พรสวิต ฝากมาแนวทาง2ตัวบนอีก1ใบ 05 61 62โทษที72 92 63 83ต่อมาใบนี้ครับท่าน เจ้านี้ออกโคมนะ ฝากมาเด่นโบนแบบ4ตัว ฝากมา7890 7890ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับท่าน เจ้านี้ก่อนเข็ม ฝากมา49ชุดเดียว วิ่งลูก4ฝากมาชุดเดียว49วิ่งลูก4ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้นาน ฝากมา6ตัวเดียวคู่68 60 84 66 56 64 66 58 64 86ก็ฝากมาอีก1ใบด้วย ต่อมาเลย เจ้านี้ก็ฝากมา ชุดโบน638 639 38 39 68 69 68 63ท่าน68 63คู่ล่าง45 46 56 57ต่อมาใบนี้เลย เจ้านี้ก็ฝากมา ชุดเต้นบนล่างท่านมีหลายชุดนะเก็บหน้าจอได้1 2 0 1 9 0 8 9 7 8 5 6 4 5 3 4 2 3 7 1ต่อมาครับเจ้านี้ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครับนะ อดีตที่แล้วฝากมา4กับ8อดีตที่แล้วฝากมา4กับ8ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา อีกแล้วครับท่าน อดีตที่แล้วผ่าน80บน ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา58 58ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา5กับ8นะฝากมา2ตัว เป็นแนวทางก็ ขอบคุณมาก ต่อมาครับใบนี้ ชุมแพ ฝากมาคู่ 36 37 26 27 36 37 26 27ก็ฝากมาอดีตที่แล้วผ่านนะท่าน78ต่อมาครับเจ้านี้แนวทาง10หน่วยบน2 3 4 2 3 4อดีตที่แล้วก็ผ่านนะ6 7 8ก็ผ่าน8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2 3 4ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้อ.คม เด่นบนแบบ4ตัว อีก1ใบ ฝากมา0 1 2 3 0 1 2 3ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นบนแบบ4ตัวอีก1ใบสุดที่5อ.คมนะ เจ้าอ.คมก็มีหลายใบ เด่น แบบ4ตัว ใบนี้ฝากมา9258 9258ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับสายน้ำขืนนะ สายน้ำขืนก็ฝากมา ชุดเต้นบนล่าง1 3 1 5 1 6 1 7 1 8 4 3 4 4 4 6 4 8 4 9นะ ก็ฝากมา หลายชุดนะท่าน ต่อมาเลยเจ้านี้ รุ่งรุ่งนะเจ้ารุ่งรุ่งก็ฝากมา6 8 2 5 8 2 6 5 2คู่5 2 8 2 5 8รุ่งรุ่งก็ฝากมา3ชุด3ตัวและก็2ชุด2ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาเด่นสูตร601 601 เจ้า นี่ก็ฝากมา3ตัวอีกหนึ่งแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ขอบคุณอย่างมากเลย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย